มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกา บทที่ 9 ข้อที่ 43 ขอ ถึงข้อที่ 45 ความว่า เวลานั้นขณะที่ทุกคนกำลังพิศวงในทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำอยู่นั้น พระองค์ตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายจงฟังถ้อยคำเหล่านี้ไว้ให้ดีเถิด บุตรแห่งมนุษย์ กำลังจะถูกมอบในเงื้อมมือของคนทั้งหลาย แต่บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจพระวาจานี้ ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ถูกปิดบังไว้ มิให้เข้าใจความหมาย และเขาทั้งหลาย ไม่กล้าทูลถามเรื่องนี้ ท่านทั้งหลาย จงฟังถ้อยคำเหล่านี้ไว้ให้ดีเถิด บุตรแห่งมนุษย์กำลังจะถูกมอบในเงื้อมมือของคนทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับนี่คือคำตรัส ขององค์พระเยซูเจ้าในวันนี้ พระองค์ตรัสกับบรรดาศิษย์ แต่ว่าถ้อยคำนี้ ศิษย์ที่อยู่กับพระองค์มาโดยตลอด ศิษย์ที่ไปไหน มาไหน เคียงข้างพระองค์ โดยตลอดมานั้น ยังไม่เข้าใจถ้อยคำนี้ยังไม่เข้าใจความหมายนี้ หากแต่ไม่มีศิษย์คนใดที่จะกล้าเอ่ยถามคำตรัสนี้กับพระเยซูเจ้า แม้ว่า วิสัยของคนเรา วิสัยของมนุษย์เรา จะอยากรู้อยากเห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่วันนี้บรรดาศิษย์ก็กลับเงียบ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่จะกล้าเอ่ยถาม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต คนจำนวนไม่น้อย ในปัจจุบัน ที่อยากจะรู้ว่าอนาคตของตนจะเป็นอย่างไรจะดีหรือจะร้ายหลายคนพึ่งพาโชควาสนา หลายคนอยากจะรู้ว่าตัวเองในอนาคตจะเป็นอย่างไร จะประสบความสำเร็จหรือจะล้มเหลว หากมีเคราะห์ก็ต้องสะเดาะเคราะห์ หากจะออกจากบ้านทำการสิ่งใด ก็จะต้องดูฤกษ์ดูยาม ต้องการรู้ว่า มีอะไรหรืออะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า โดยคิดว่าตนเอง จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้หรืออย่างน้อย มีโอกาสได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว แต่สำหรับความเชื่อแล้วคุณผู้ฟังครับ แต่สำหรับความเชื่อแล้ว มีเพียงพระเป็นเจ้า มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ท่านทั้งหลายจงฟังถ้อยคำเหล่านี้ไว้ให้ดีเถิด บุตรแห่งมนุษย์กำลังจะถูกมอบในเงื้อมือของคนทั้งหลาย แต่บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจพระวาจานี้ ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ถูกปิดบังไว้ มิให้เข้าใจความหมาย และเขาทั้งหลายก็ไม่กล้าทูลถามเรื่องนี้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ